ครับ ทีนี้ผมจะเดินหน้าไปวงตรงกลางนะครับ อ่า
มอเตอร์มันมันแกว่ง ต้องดูว่ามันเกิดจากอะไร
เป็นตัวที่เปิดหรือเปล่าครับ
อ่าไม่ใช่ตัวเปิดนะ ตัวเปิดป่ะ
ตัวเปิด
อ่า
แกนยาว
ถ้าเป็นที่ตัวเปิดก็ลองเปิดแล้วลงเอาลงใหม่
ได้เห็นไหมมีไหม ตัวเปิดใช่ไหมตอนนี้ตั้งยังมีตั้งไอ้
ยังยัง
โถ เราก็ เอาออก
อ้าว
เรายังไม่ตั้งองศามันก็เอียงอีกโถ เลย อ่ะ
เอายกลงพื้น
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาดูครับการฝึก
ขึ้นไหม
ในการ control โดรนนะฮะเครื่องบังคับวิทยุ
ตอนนี้ครับ
จะเป็นยังไงนะครับ
เครื่อง ไม่สามารถรับ จี พี เอสได้
วันนี้ก็มาทดลองอยู่ที่
มี
อบตขมิ้น
ข้อสันนิษฐานอยู่อย่างหนึ่งให้ตรวจเช็คว่า
นะครับบ้านดุมไฟนี่แหละครับใกล้ๆกันนะครับตอนนี้กำลัง
สาย เชื่อม จี พี เอส ที่เมื่อวานเราใส่ไปเนี่ย
สักครู่ก็จะ
แน่น
เห็นขึ้นครับ
หรือหลวมหรือใส่ผิดหรือเปล่านะครับแต่เมื่อวานเนี่ยมีมีรับได้อยู่กลัวว่าวันนี้การเคลื่อนที่มานี้มันมันอาจจะหลวมหรืออะไรวันนี้ก็จะเปิด
ตอนนี้วิทยากรก็กำลังบรรยาย กันอยู่ครับ
เพื่อเช็ค ทุกครั้งที่ที่เปิดหรือเข้าไปทำอะไรเนี่ยแบตเตอรี่ต้องถอดออกก่อนนะครับไม่เราจะไม่เอ้ยแค่เปิดหัวมาแล้วก็ดู เราจะ ไม่เปิดความเสี่ยงให้ตัวเอง นะครับอย่างน้อยเอาแบตเตอรี่ออกมันก็ไม่มีไฟในระบบ ทีมงานเราทำงานอยู่ด้านในก็ โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็จะเป็นศูนย์นะครับแต่ถ้ายังเสียบแบตเตอรี่อยู่แล้วก็ไปขันน็อตกึด เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตัวโดรนลำโดรนเนี่ยค่อนข้างอันตรายเพราะมันใหญ่มาก ต้นกระถินขนาดแขนเนี่ยครับ มันยังใช้ใบพัดของมันเนี่ย สะบัดจน ต้นเนี่ยขาดได้เลย แรงครับแรงพอสมควรเลยนะครับมอเตอร์ใดมอเตอร์หนึ่งหมุนผิดทางหรือเปล่าก่อนที่จะดันขึ้น นะครับ อ่าเพื่อเราเห็นแล้วว่าพร้อมแล้วเราจะค่อยๆดันเครื่องขึ้นช้าๆดูเขาอย่างช้าๆครับว่า
อ่าดูแล้วครับขึ้น
เขาอยู่ในระดับ พอเทสขึ้นมาในระดับสายตาเนี่ยดูปล่อยเขาครับโดยที่จอยสติ๊กเราปล่อยหมดเลยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเครื่องเขายังคงนิ่งอยู่ไหมมีอาการสั่นมีอาการแกว่งหรือเป๋ไปเป๋มาไหมอย่างเงี้ยครับถือว่าอยู่ในระดับที่ สมบูรณ์นะครับหลังจากนั้นเราจะลองดันขึ้นอีกยกตัวขึ้นอย่างช้าๆอีกดูนะครับ เขายกไหม ยกขึ้น
อ่ายกขึ้น
เราจะลองลดระดับเครื่องลงนะครับ
ยกขึ้น อ่าระดับเครื่องลง
ลดระดับเครื่องลงอย่างช้าๆดูว่า
อย่างช้าๆ อ่า
เขาลงตามไหม
ครับตอนนี้ก็ทดลองนะ
นะครับ อ่า
ท่านวิทยากรกำลังทดลอง
หลังจากนั้น จะลองดูครับว่าเขาหมุนซ้ายหมุนขวาในลำตัวเนี่ยได้ไหม หมุนไปด้านซ้าย ถูกต้องไหมนะครับ หมุนไปทางด้านขวา
อืมฮึ
ถูกต้องไหม นะครับ อ่า ทีนี้ เราจะมาลองดูครับว่าเขาสามารถเดินหน้าถอยหลัง ได้ไหม นะครับ เดินหน้าช้าๆไปให้เขาครับ เขาเดินหน้า ถูกต้องตามที่เราต้องการ ถอยหลังครับ มาตามที่เราต้องการไหม
โทษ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  มีเบรก
นะครับ
มีเบรกด้วยอ่า
ไปสไลด์ไปซ้าย
สไลด์ไปซ้าย
ครับ สไลด์ไปทางด้านขวา
อ่าสไลด์ไปทางขวา อ๋อเยอะ
พอเราปล่อยเขาหยุดนิ่งไหมนะครับ
อือฮึ ดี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 ครับ
อ่าพอเราเข้าจุดเรียบร้อยแล้ว เราดูแล้วทุกอย่างมันสามารถ ควบคุมได้อย่างถูกต้อง เราจะค่อยๆลดระดับเครื่องลงอย่างช้าๆเพื่อจะทำการลงจอด
อ้าวจอดละ landing
พอเครื่องค่อย
อ่า ตอนนี้โดรนก็ทดลองการ พ่นน้ำดูนะไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะก็เป็นการสาธิต จากท่านวิทยากร ยายอยู่นะครับตอนนี้ก็
หยุดเองเพราะว่าน้ำในถังเนี่ย
อืม
หมดแล้วนะครับ
ครับ
พอหมดปุ๊บเนี่ยเราจะบังคับอะไรเขาไม่ได้เลยซ้ายขวาอะไรไม่ได้เลยเพราะระบบจะล็อก เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดโหมดเขาแล้วก็เอาเครื่องกลับมา
อืม อืม
แต่เขาก็ยังคงจำน้ำหมดตรงเมื่อสักครู่อยู่นะครับ
อืม ครับ ลงอย่างนิ่มนิ่ม อ้าว ปรบมือดังๆดีกว่ามันนิ่มครับ <laughs> ตอนนี้โดรนก็ทดลองการ พ่นน้ำดูนะไม่ใช่ยาฆ่าแมลงนะก็เป็นการสาธิต จากท่านวิทยากร ยายอยู่นะครับตอนนี้ก็เหมือน ถ้าสมมติว่าพ่นยาแก่พืชไร่หรือข้าวมีเพลี้ยมีแมลง
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวมันจะมีโปรครับพอดีเราจะทำให้ ดูครับ อ่ะ อันนี้ครับคือเครื่องจะหยุดเองเพราะว่าน้ำในถังเนี่ย
ก็จะ อืม
หมดแล้วนะครับ
ครับ
พอหมดปุ๊บเนี่ยเราจะบังคับอะไรเขาไม่ได้เลยซ้ายขวาอะไรไม่ได้เลยเพราะระบบจะล็อก เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดโหมดเขาแล้วก็เอาเครื่องกลับมา
อืม อืม
แต่เขาก็ยังคงจำน้ำหมดตรงเมื่อสักครู่อยู่นะครับ
อืม ครับ ลงอย่างนิ่มๆอ้าวอ่าปรบมือดังๆดีกว่ามันนิ่มครับ <laughs> นะครับ
ค่อยๆเพิ่มเพิ่มอ่ะเพิ่มไปเลยไปเลยครับไปเลยดันขึ้นไปให้อยู่ในระดับ
เนี่ย อ่าลองแล้วครับมีเครื่องทดลอง
สายตาเลยปึ๊บอ่ะโอเค เราดูอย่างที่บอกว่าดูอาการเครื่องครับว่าเครื่องเนี่ย
อือหือ อือหือ
นิ่งไหม อ่ะลองยกเครื่องขึ้นครับดันเครื่องขึ้น
ยกเครื่องขึ้น
โอเค
เอาละ
อ่า ลองเอาเครื่องลง
เครื่องลงอ่า
อ่าช้าๆครับค่อยๆแตะเหมือนเหมือน
นิ่ม
พอ
คันเร่งรถ
ๆอ่า
อ่าหมุนซ้าย
มือซ้าย
อ่า
ซ้าย
โอเคหมุนไปทางซ้าย
อือหือ
โอ้ยหมู
โอเคเอาหมุนมาขวา
อ่า
อ่าหมุนขวา
ครับ
อือหือ
อ่า
หมูหมูหมูเดินหน้าได้บาทเนี่ย
อ่าถ้าทีนี้ เอาขึ้นสูงอีกนิดในระดับสายตาโอเคทีนี้
ขึ้นสูง
ลองเดินหน้าครับ ลองเดินหน้าไปเลย
เดินหน้า นี
มีน้ำเดี๋ยวขออนุญาตเปิดน้ำให้ด้วย
่ อ๋อมือกำลังนิ่งอ่ะมือกำลังนิ่ง
อ่าเปิดน้ำไปเลยพอมีน้ำพอมันมีน้ำมันน้ำหนักมันเยอะเราจะบินกันช้าไม่เป็นไรปล่อยน้ำปล่อยไปเลยครับอ่าสไลด์มาทางด้านขวา
อ๋อ อ่าอ่า ไปไปเลย เอาขวา
ขวาหรือซ้ายก็ได้อ่าสไลด์ครับสไลด์สไลด์อันนี้คือการหมุนตัว
อือฮึ
ให้ท้ายให้ตูดมันหันหาเราอ่ะอ่า
อืม
ดึงมาเลยทีนี้
อ่าดึงมาดึงถอยหลังมา อ่าช้าๆดึง
ใช่
พอดึงไวมันก็ไวเหมือนคันเร่งเหมือน
อืม
คันเร่งรถเลยครับ
ได้เบรกได้เบรกให้อยู่นะ
อ่าพอเราปล่อยปุ๊บเครื่องมันก็จะหยุด
เบรกให้อยู่นะ
อ่า สไลด์
อืม
อ่าโอเคครับอ่าลองไปปุ๊บเนี่ยอันนี้เราเราพ่นในระบบ
เป็นเครื่องพ่นได้
แมนนวล
ครับครับครับ
ที่ผมให้บินไปเล่นตรงก็คือโดรนเกษตรเราเนี่ยทุกครั้ง
ตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแบตนะฮะ
โดรนนะครับเราจะเปิดรีโมทก่อนแล้วค่อย จ่ายไฟให้กับ
แบตเตอรี่ของเครื่องตัวนี้นะครับราคาก็ตั้งแต่เฉพาะแบตมันนะฮะหมื่นขึ้นไปนะครับ
โดรน
อ่าตอนนี้บอกว่าหมื่นเจ็ดนะฮะ
แบตเนี้ยครับจะเป็นขั้วบวกขั้วลบของเขาอยู่แล้ว
แบตเตอรี่ หมื่นเจ็ดพันบาท
จาก
นะครับ
มีล็อกของเขาครับถ้าเราไม่ตะแบงใส่จนเกินไปก็จะไม่มีโอกาสที่จะใส่ผิดขั้วแล้วฮะ
อืม
อย่างอย่างที่เมื่อวานพี่ถามก็คือเราเอาไดโอดใส่ได้ไหมเอาอะไรใส่ได้ไหม
อืม อืม
คือมันทำได้ครับแต่ว่าด้วยการออกแบบดีไซน์ปลั๊กมาเนี่ยเหมือนปลั๊กตัวผู้ตัวเมียครับถ้าไม่ตะแบงถอดปลั๊กมาอาร์คกันเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสน้อยมากครับ
อืม อืม
อ่ะพอเมื่อเราเสียบแบตเรียบร้อยแล้วอะครับ เราก็ดูที่แอปพลิเคชันดูว่าเครื่องเนี่ยพร้อมที่จะทำการบินหรือยัง นะครับ อ่ะอย่างนี้เขาก็ พร้อมแล้วพอพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะออกจากตรงเนี้ยออกไปนะครับห่างอย่างน้อยสิบเมตรก็คือเดี๋ยวเราก็กลับ
อ่าห่างสิบเมตรครับ เดินออกไปก่อนห่างสิบเมตร